สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการปฏิบัติตนตามพระราชจริยวัตรและพระจริยวัตรในเรื่องความประหยัดค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชจริยวัตรงดงามที่เป็นแบบอย่างแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์หลายเรื่อง พระราชจริยวัตรหมายถึงความประพฤติพระองค์โดยปกติธรรมดาของพระเจ้าแผ่นดิน พระจริยวัตรหมายถึงความประพฤติพระองค์โดยปกติธรรมดาของเชื้อพระวงศ์และเจ้านายชั้นสูง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชจริยวัตรที่พอเพียง ทรงใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างสามัญชน ทรงมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ทรงมีความมัธยัสถ์อดออม ทรงใฝ่หาความรู้ ทรงรู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ความประหยัดหมายถึง การรู้จักเก็บออม รู้จักถนอมใช้ทรัพย์สินสิ่งของให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ความประหยัด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับความสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างประหยัดแก่ประชาชนชาวไทยไว้หลายโอกาส พระราชจริยวัตรเรื่องความประหยัดของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เช่น ทรงฉลองพระองค์และฉลองพระบาทราคาไม่แพง ทรงใช้ดินสอไม้ราคาไม่แพง มียางลบตรงปลายดินสอเพื่อลบคำผิดได้ง่ายไม่เปลืองกระดาษเหมือนปากกา เราสามารถนำพระจริยวัตรของพระองค์เรื่องความประหยัดมาปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง รู้จักที่จะเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ต้องเก็บดูแลรักษาอย่างดีเพื่อจะได้ใช้ได้นานๆ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของตนเองและครอบครัว สอง รู้จักเก็บออมดำรงชีวิตอย่างพอควรพออยู่พอกินพอใช้ สมควรแก่อัตภาพและฐานะของตน คือรู้จักพอนั่นเอง สาม ใช้สิ่งของที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด เช่นเสื้อผ้า ต้องใช้จนเก่าหรือขาด คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุดแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ